ยิ่งแก่
ยิ่งเก่ง
ยิ่งแก่
ยิ่งแกร่ง
อดีตสุพรรณบุรี
จนกระจุก
อนาคต
รวยกระจาย
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
โชคดีครับวันนี้เรามีโอกาสมาที่บ้านท่าเสด็จตำบลสระแก้วอำเภอเมืองจังหวัด
สุพรรณบุรี
ท่านนายกอบจนะครับก็ ให้เกียรติมาร่วมถ่ายทำกับเราแล้วก็ท่านเป็นนักส่งเสริมอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนในคนสุพรรณบุรีก็จะรู้จักท่านดีอยู่แล้วนะครับ บุญชูลูกชาวนาใช่ไหมก่อนนะ
ครับผม
เพราะตระกูลท่านก็เป็นชาวนา
ครับผม
นะ แล้วเข้ามาในเนี่ยเป็นเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับพี่น้องเกษตรกรทั้งเลยทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผำไม่ว่าจะเป็นข้าวกอขอสี่สามข้าวสีชมพูนะครับพืชผัก ที่เป็นอินทรีย์แล้วก็ทำได้ดีมากเลย โดยเฉพาะผำขึ้นหน้าขึ้นตานะครับและเทรนด์ของโลกก็ไปอย่างนั้น นี่คือสิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วนะครับที่ตำบล
สระแก้ว
อำเภอ
เมือง
จังหวัด
สุพรรณบุรี
ย้อนจากนี้ไปประมาณสักยี่สิบกว่าปีพื้นที่ตรงนี้เป็นสวนนกที่คนทั่วประเทศรู้จัก แม้แต่เจ้าชาย เบอร์นาร์ดจาก เนเธอร์แลนด์นะท่านยังเสด็จมา
โอ้รู้จักคนต่างประเทศด้วยนะ
<laughs> คือ
ไม่ธรรมดา
เนี่ยไม่ไม่ธรรมดาจริงครับเพราะว่าอสมเนี่ย เขาเขาใช้นี่ฮะเอามาโชว์หน่อย อ่าอ่าอ่า นี่
ตามสมัย
นี่ดูฮะขนาดอสมคนสื่อสารนะครับ ยังใช้สิ่งนี้ เหนือโทรศัพท์อีกแล้วดูอะไรได้สบายๆ นี่คือทุกอย่างรวมรวมโลกไว้แล้วเพราะฉะนั้นคนสุพรรณนะโทษฮะ ไม่ไม่ใช่ว่าเหนือธรรมดาแต่เหนืออินเตอร์แม่นบอ <laughs> ความอินเตอร์เข้ามาถึงเราเรียบร้อยและนายกนะครับท่านนายกนี่ก็จะทำให้ความอินเตอร์นี่มันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้นใช่ไหมครับ
ครับผม
<laughs> ท่านพูดเลยฮะ จะพัฒนาพี่น้องของเราตรงนี้ให้ยิ่งใหญ่ไปอีกแค่ไหนครับท่านครับ
คือคือการส่งเสริมอาชีพเนี่ยหรือการออกกำลังกายที่เรากำลังพูดกันเนี่ย มันทำมานานแล้วแต่ผมว่ามันยังผิดวิธีมันต้องมีการบริหารจัดการเข้ามาด้วยนะครับอย่างเช่นเราจะ ทำผลำเนี่ย มันก็ ถามว่าเราทำแล้วเราก็เพื่ออยากขายเป็นอาชีพเสริมเพราะนั้นมันก็ต้องมีขบวนการเหมือนบริษัทมันก็ต้องมีฝ่ายขายฝ่ายผลิต ใช่ไหมไอ้เดิมเนี่ยเรามันเอาฝ่ายผลิตกับฝ่ายขาย รวมกัน มันก็เลยไม่สมบูรณ์เพราะนั้นเราก็อยากจะแยกว่า เฮ้ยคุณผลิต ก็ผลิตไป ไอ้ฝ่ายขาย คุณขายก็ขายไปคุณมีหน้าที่คือแยกหน้าที่กัน เดิมปัจจุบันการส่งเสริมนี่มันรวม รวมศูนย์นะฮะตอนนี้ผมจะมานำเสนอก็คือ กระจายนะฮะไม่กระจุกนะฮะกระจายไม่กระจุก เพื่อให้ทุกคนมีรายได้ ไม่ใช่ว่าในหมู่บ้านสระแก้วเรา มันกระจุกรายได้อยู่แต่บ้านผู้ใหญ่ นะครับณวันนี้เราต้องการให้ทั้งผู้ใหญ่ทั้งชาวบ้านเนี่ยมีรายได้ทุกครอบครัว นะครับเพราะฉะนั้นผำก็เป็นอย่างหนึ่งนะครับที่เรา เราจะ ส่งเสริม นอกจากข้าวนะที่ผมมาดูเนี่ยมีข้าวกอขอข้าวสีชมพู เรากำลังจะนำเรื่อง ปลาสวยงามมาส่งเสริม เราจะนำเรื่องแมลง เพราะว่าแมลงตอนนี้มันเป็นเทรนของโลกไปแล้วเพราะว่าโลกเราต้องการจะลด โลกร้อนเพราะนั้นเราจะลดการกินเนื้อวัวกินเนื้อหมูกินเนื้อไก่ มากินแมลงแทนเพราะนั้น เราจะนำพา ชาวสระแก้วเนี่ยไปโกอินเตอร์ครับผมนะ
นี่ <laughs> อย่างที่ท่านนายกบอกนะครับท่านพยายามเอาระบบการจัดการเข้ากับมาเข้ามาใช้กับความเป็นโบราณให้มันอินเตอร์ แล้วก็เราจะเดินทางไปสู่ สิ่งที่โลกเป็นไป สามสิ่งที่ผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นนะก็พยายามคิดนะฮะ สามสิ่งนั้นคืออะไรครับ
คือมันจะเป็น future food นะคะ ก็มีเห็ดเห็ดแครงแมลงแล้วก็ผำเป็นส่วนเป็น future food ที่รัฐบาลส่งเสริมด้วยนะคะ เป็น future food ก็คือมันจะเป็นอะไรนะคะ มีโปรตีน เป็นเป็นเห็ดแครงก็คือมีเห็ดแครงแมลงแล้วก็ผำมีโปรตีนเป็น future food ในอนาคตนะคะ
อืม
ทดแทนเนื้อสัตว์ได้อะค่ะ
อ่าฮะนั่นนายก
ก็อย่างที่อยากจะให้ทุกท่านที่ดูรายการนะครับเหมือนอย่างที่คุณคำรณพูดนะครับว่า เรามันต้องเอาการบริหารจัดการเข้ามาลงในวิสาหกิจชุมชน เดิมเราไม่ได้สอนเรื่องการบริหารจัดการ มันก็เลยไปไม่ได้นะครับวันนี้ถ้าเรามาคุยกันว่า เราจะ เอาการบริหารจัดการก็โดยให้ผู้ใหญ่หรือประชาชนในพื้นที่เนี่ย ให้เขาเรียนรู้ในเรื่องของการบริหารจัดการ ผมว่าถ้าเราตอนนี้เราขาดอย่างเดียวที่ ที่ จนกระจายเอ้ยจนกระจายอยู่เนี่ย เพราะว่าเราขาดการบริหารจัดการที่ดีถ้าเราบริหารจัดการที่ดีเราจะรวยกระจาย นะครับเราจะรวยกระจายนะครับ ไอ้เดิมนี้ จนกระจายไปทั่วนะครับนี้เราจะเปลี่ยนจากจนกระจายเป็นรวยกระจาย ด้วยการบริหารจัดการครับผม ทำอย่างไรให้ประชาชน มีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากส่งเสริม ทุกเรื่อง ที่ต้องกับเด็ก วัยทำงานหรือผู้สูงอายุที่เขามีความสุข ผมก็อยาก ของเราเนี่ยยังยังเรื่องเด็ก ผมทำเรื่องกีฬา เรื่องร้องรำเต้นอะไรเนี่ยผมมีหมดที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเราส่งเสริมหมดเพราะว่าเราเข้าใจว่า คนเรามันชอบไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นใครชอบเรื่องฟุตบอลไปเรื่องฟุตบอลใครชอบร้องเพลงไปเรื่องร้องเพลงเพราะฉะนั้นเราจะมีทั้ง นักกีฬาทั้งศิลปินนะครับในสิ่งที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดส่งเสริมนะครับเหมือนอย่างเรา ที่สวนแตง เด็กสวนแตงของเราไปโอลิมปิก ด้วยจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์ นะครับแล้วก็เร็วๆนี้ เราจะส่งเสริม เด็กๆในเรื่องการแข่งขันเทควันโดเพราะว่าคนเรามันชอบไม่เหมือนกัน นั้นเรื่องออกกำลังกายก็เหมือนกันมันก็ชอบไม่เหมือนกันคนชอบรำ ชอบร้องชอบเต้นบางคนชอบวิ่งบางคนชอบขี่จักรยานเราก็ต้องแยก แยกแล้วก็ส่งเสริมนะครับมันก็จะกระจายไปครับผมครับ
ต้องเรียนงี้ครับว่าผู้สูงอายุคือผู้ซึ่งมีพระคุณ มีบุญคุณต่อแผ่นดินนี้นะครับเพราะทั้งชีวิตของท่านเนี่ย ล้วนแต่ทำงานสร้างสรรค์เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกเต้าจนลูกเต้านั้นเติบโต แล้วก็มาทำงานให้กับสังคม วันนี้ท่านชแลแก่ชราลงไปสังคมก็ตอบแทนท่าน ไม่ให้ท่าน ต้องเดือดร้อนมากแม้ว่าไม่มีอาชีพก็จัดหาอาชีพให้ตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อการสันทนาการ เพื่อให้เกิดความสุขสงบนี่คือการตอบแทนจากภาครัฐลงไปหาผู้สูงอายุ ผู้ที่เคยทำคุณประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองทำคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดินนี้วันนี้เรามาที่บ้านมดแดงตำบลมดแดงอำเภอ
ศรีประจัน
จังหวัด
สุพรรณบุรี
ซึ่งท่านนายกอบจของเรานะครับ ท่านก็เห็นเหมือนที่ผมเห็นและท่านก็มาเยี่ยมเยียน ให้ความสุขทางใจให้ความสุขในหลายๆอย่างที่ผู้สูงอายุอยากจะเป็น วันนี้ท่านมาเห็น เขามีงานการทำในยามว่างนะฮะเขาก็มารวมกลุ่มกันทำ นายกรู้สึกไงครับท่านครับ
ครับก็ ที่เราเคยคุยกับผู้สูงอายุ แล้วก็ส่งเสริม ว่าอยากทำอะไร ก็วันนี้ก็ได้เห็นความสำเร็จ เหมือนนับหนึ่งได้แล้วนับหนึ่งได้แล้วทีนี้วันนี้เรานับหนึ่งได้แล้ว ต่อไปเราจะนับสองนับสามนับสี่นับห้าอย่างไรอะไรเงี้ยวันนี้เราขาย ใบละห้าร้อย นะครับ ถ้าท่านมาอีกครั้ง เราจะทำใบละห้าพัน นะครับเพราะว่าใบละห้าร้อยเนี่ยมันมัน มันเป็นพื้นฐาน ที่เราจะพัฒนาต่อเพราะฉะนั้น การเหมือนยังเราพูดเรื่องผู้สูงอายุไอ้ตอนก่อนก็ยังเป็นอายุน้อย ก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยก็เหมือนสินค้าก็เหมือนกัน วันนี้มันยังอายุน้อยยังราคาถูกอยู่นะครับเดี๋ยวมาครั้งหน้ามันจะอายุ มากขึ้นจะเป็นใบละห้าพันเพราะฉะนั้นการที่จะเป็นใบละห้าพันได้เนี่ย มันก็ต้องบวกฝีมือเข้าไปด้วยนะครับวันนี้เราได้ฝึกฝีมือทำ กระเป๋าก็ ทำดอกไม้จันทร์นะครับมีฝีมือแล้วผมเห็นแล้วมีฝีมือแล้ว น่าจะไปพัฒนาต่อ บางที ในสังคมของเรา คิดแต่ขายของถูกพอคิดขายของถูกนี่มันไม่ต้องใช้สมอง ผมกลัวผู้ผู้สูงอายุจะเป็นอัลไซเมอร์เพราะนั้นก็ต้องบอกว่ามันต้องคิดต่อต้องใช้สมองนะฮะพอใช้สมองคิดเนี่ยบางทีเราคิดไม่ออก คิดไม่ออกครั้งแรกก็คิดไม่ออกก็ไปดูงาน ทีนี้ เราคิดไม่ออกก็อยากจะให้ไปดูที่ ศิลปะชีพบางไทรที่พระราชินีของเรา ได้ สร้างไว้นะครับ เพื่อได้เกิดวิธีคิดนะครับว่าเอ๊ะเราเคยคิดอยากขายของถูก แต่วันนี้เรามาดูที่ศิลปะชีพบางไทร ไม่มีของถูกขาย นะครับเพราะว่า ทำไมเขาไม่ทำของถูกเพราะทำของถูกแล้วมันขายไม่ได้ขายไม่ได้ขายไม่ได้ราคาพอไม่ได้ราคาค่าแรงอะไรมันก็สูงขึ้นนะ ผู้สูงอายุเราก็ไม่ได้กินแกลบ นะผู้สูงอายุเราก็กินข้าวอยากจะกินของอร่อยเพราะนั้นมันก็ต้องพัฒนาขึ้นนะครับถ้าไปดูศิลปาชีพครั้ง ต่อไปเนี่ยนะครับเพราะว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเราสนับสนุนได้บอกหมอแล้วว่าที่อบจ.เรามีรถตู้รถบัสเล็กบัสใหญ่ พร้อมที่จะพาไปดู มันต้องไปด้วยกันนะครับ ขั้นแรกเราก็คุยในกลุ่มผู้สูงอายุว่าเขาก็ต้องการพัฒนานะครับการพัฒนาเพราะฉะนั้น เราก็อย่าพัฒนาใบละห้าร้อยให้เป็นใบละห้าพัน
เฮ้ยเยี่ยมไปเลย
หรือถ้า เรา อย่าเทียบหลุยส์วิตตอง ใบละห้าหมื่น มันก็เป็นไปได้นะครับก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นคนเรามันต้องฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับวันนี้ผมก็มาเชิญชวนกลุ่มผู้สูงอายุว่าเราต้องฝันให้ไกลไปให้ถึง นะครับ ผู้สูงอายุนี่เขามีผมคลุกคลีอยู่เขามีดีหลายอย่างมีรำงมแห้วก็มีนะร้องรำทำเพลงอะไรได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าการที่เราจะฝึกฝีมือเนี่ยก็ ไม่น่ายากเย็นอะไรครับก็จะเป็นทางหนึ่งที่จะต้องพัฒนาต่อไปครับ
ก็ต้องถามป้าแจ๋วประธาน ชมรมนะครับผู้สูงอายุของศรีประจันว่า สิ่งนี้ที่ เขาร่วมสนับสนุนให้เราเนี่ยได้มีอาชีพในยามว่าง เป็นยังไงบ้างครับมันเกิดประโยชน์มากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะ อันนี้นะคะ เพราะว่าทุกวันนี้เราก็มีงานทำกันนะคะ เพราะว่าทำนาบ้าง ทำแห้วบ้าง ทำไร่บ้าง เราจะอาศัยเวลาว่างนะคะ ที่เรามาทำตรงนี้นะคะ เป็นอาชีพเสริมให้กับผู้สูงอายุที่สนใจนะคะ ที่มีเรี่ยวแรงที่พอจะทำได้ อันนี้เราคือว่าใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์กับผู้สูงอายุนะคะ ที่เราทำมานะคะ ก็คือว่า เหมือนว่าเราเอาโอ่งไปตั้งไว้กลางแจ้งเนี่ย วันนี้น้ำยังไม่เต็ม สักวันหนึ่งก็ต้องเต็มใช่ไหมคะ เหมือนกับรายได้เนี่ยสมมติว่าถ้ารายได้เราเนี่ย วันนี้มันมันถ้าเราคิดเป็นรายวันก็ประมาณได้วันละยี่สิบบาท ทำนะคะ ต่อต่อต่อหนึ่งหนึ่งลูกนะคะ แต่ทีนี้เราจะไปคิดอย่างนั้น เราคิดว่าเวลาว่างเนี่ยพอเราเสร็จจากงานเสร็จจากอะไรแล้ว เราก็มานั่งทำนะคะ ที่ในใจเราคิดอย่างนี้นะคะ ก็คือบอกบอกกับทุกคนว่าเราอย่าไปคิดว่าเป็นเป็นค่าแรงค่าแรงที่ว่าเราไปทำงานวันละร้อยสองร้อยอะไรเราอย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะ เราคิดว่าเอาเวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะค่ะ
แล้วก็พื้นที่นี้นะครับรพสต มดแดง ได้รับการถ่ายโอนจากกระทรวงสาธารณสุข มาสู่กระทรวงมหาดไทยแล้ว ในประเทศนี้ก็มีแค่สองที่นะครับสุพรรณกับกับร้อยเอ็ด เป็นไงบ้างครับมาอยู่กระทรวงใหม่
ครับก็ถ่ายโอนมาตั้งแต่วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะครบ สอง ปีในวันที่ สามสิบ กันยาที่จะถึงนี้นะครับก็ หลังจากถ่ายโอนมานะครับก็มาอยู่ ภายใต้สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับงบประมาณแต่เดิมเนี่ย ที่อยู่กระทรวงเดิมมันก็จะถ่ายโอนมาเป็นหลายๆทอดนะครับซึ่งก็จะมีส่วนของบริหารจัดการแต่หลังจากถ่ายโอนมาเนี่ยรพสตนะครับมี สามารถบริหารจัดการในงบประมาณที่ ใช้ในการจัดทำโครงการแก้ไขปัญหาสุขภาพของคนในพื้นที่ของตำบลเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้ที่เห็นชัดเจนนะครับแต่เดิมรพสตเราเนี่ยมีเงินบำรุงประมาณ หลักแสนนะถ่ายโอนมาสองปีตอนนี้ของที่นี่มีสองล้านกว่านะครับก็สามารถที่จะนำ งบประมาณตรงนี้เอามาแก้ไขให้ตรงนะครับแต่เดิมเรารับ ผิดชอบงานส่วนใหญ่ก็จะถ่ายโอนมาจากนโยบายเบื้องบนแต่ตอนนี้เราสามารถคิดเองทำเองได้ในเบื้องต้นเพราะเรามีงบประมาณที่จะ แก้ไขปัญหาเพราะเราอยู่ในพื้นที่เราจะรู้ว่าประชาชนในพื้นที่เนี่ยมีความต้องการอะไรและมีปัญหาส่วนไหนนะอันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับอีกส่วนหนึ่งท่านนายกก็มีนโยบาย ให้รพสตเราเนี่ย รับเรื่องราวร้องทุกข์ด้วยนะครับเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยความร้องทุกข์ของประชาชนทั้งจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยอบจดูแลแต่ตอนนี้เราก็มีช่องทางใกล้ขึ้นนะฮะว่าตรงไหนถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถเราก็รับเรื่องร้องทุกข์ส่งต่อให้ทางอบจเพื่อที่จะทางอบจก็ได้รับทราบปัญหาในเบื้องต้นนะครับอันนี้เรื่องของงบประมาณนะครับ
อยู่ที่ไหนก็ไม่สุขใจเท่า
อยู่ในใจของประชาชน แก่ไม่ลงเสียแล้วแม่แก้วตาโรคเราโซฟาเห็นแล้วมันน่าพะวงเดี๋ยวปีเดี๋ยววันกายเรานั้นมันแก่ เดี๋ยวปีเดี๋ยววันกายเรานั้นมันแก่แต่หัวใจแปลกแท้ทำไมถึงแก่ไม่ลงดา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  ดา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  แก่ไม่ลง แก่ไม่ลงเสียแล้วแม่แก้วตาโลกเราโซฟาเห็นแล้วมันน่าพะวงเดี๋ยวปีเดี๋ยววันกายเรานั้นมันแก่ เดี๋ยวปีเดี๋ยววันกายเรานั้นมันแก่แต่หัวใจแปลกแท้ทำไมถึงแก่ไม่ลงดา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  สรุปว่าเราจะ แก่ไม่ ลง
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง